It's marshmallow, not ice cream.
marshmellow ไอ
อ๋อเป็น marshmellow เหรอฮะ
ใช่ครับ ข้างในเป็นไส้ icecream ครับ
อ๋อ I see อันนี้เรามาทาน icecream เผานะครับ
เชิญครับคุณ ลูกค้า
Sweet Tooth เป็น marshmellow นะนี่กำลังเผาเลย อันนี้ก็คือแช่แข็งก่อนใช่ไหมแล้วพอเผาให้มั่นนุ่มๆใช่ไหม
ใช ถูกต้องครับ ข้างในก็เป็นไส้ icecream ครับ
อืม
ได้มีสองรสชาติในคำเดียว
ครับ จะหอม marshmellow ด้วย
อ๋อ marshmellow อันนี้rainbow นะครับ
เย้ The next what I is vanilla นี่ครับมีรสชาติตามนี้นะครับ
วานิลานี่เอาท็อปปิ้งนี่นะครับโอเคแคนดี้สักครู่ครับ
เย้ ครับ นี่ก็จะให้มันร้อนก่อนเสียบครับ
พอดีมันเทสกัน
แล้วก็ให้เอาไม้เสียบไปอีกทีครับ How is it? <laughs>
อร่อย
นี่ของเจไดก็จะเป็น วานิลานะครับ เราใส่ท็อปปิ้งไปอยู่
อันนี้วานิลานะครับ
โอ้พอมีท็อปปิ้งก็จะมีถาดด้วยแบบนี้ครับ
นี่ครับ
เย้
ไป
How is it?
อืม Good.
ชอบ marshmellow เหรอครับ
ใช่จะชอบเด็กๆชอบ marshmellow กันอยู่แล้ว วันนี้ของ daddy นะครับ ของเราก็จะเป็นบลูเบอรี่ ก็ชิ้นละนี่นะครับ79 บาท
อันนี้ของคุณครับ
โอเคครับ
ชำระด้วย
เดี๋ยวโอนจ่ายครับ
จ่ายเป็น QR code
Blueberry here, vanilla and rainbow.